จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง ทุกคนมื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวนำยายทองเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ ยายทองก็จะมาห่อหมก ห่อหมกหมูสับใส่วุ้นเส้นจ้าพี่น้อง กะมี หมูสับ แล้วก็ กับพริก ตำใส่ ตะไคร้ ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ขมิ้นเนี่ย ตำใส่พี่น้องใส่ขมิ้นด้วย เฮาก็มีหัวหอมห่อหมก แล้วก็กะทิรสดีใส่กะทิด้วยเด้อค่ะ มายายทองสิพาเฮ็ดพี่น้องมาเด้อมาเบิ่งเด้อ ห่อหมกอีสานบ้านๆจ้ะพี่น้อง พริกเราก็ตำเสร็จแล้วเราก็ใส่หมูพี่น้องมาตำก่อนเด้อตำก่อนคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็ใส่ วุ้นเส้นเอาไปคลุกตำใส่กันนี่ล่ะพี่น้องอย่าผู้ใดมักวุ้นเส้นหลายๆก็ใส่หลาย แต่ยายทองก็สิใส่ พอประมาณ ใส่ซ้ำนี่ล่ะ อย่าใส่หลาย แล้วเราก็จะมาปรุง ใส่รสดี ลงไป ใส่ผงนัว สองช้อนครึ่ง แล้วก็ใส่ กะทิลงไป ใส่กะทิ ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่หอม หอมกับพริก ใส่หอมลงไป แล้วไปคลุกเคล้าให้เข้ากันเด้อพี่น้อง จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันหรือพี่น้อง ตำ ตำให้นัว ตำให้แซ่บ เนี่ย คลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้อง นั้นเราก็ เอาไข่ใส่ ใส่ไข่ด้วย ทุบไข่ใส่ ให้มันติดกันพี่น้อง ให้มันนัว เนี่ย เมนูพอมีเห็ดผ้าเห็ดกินพี่น้อง เมนูนี้ทำได้ทำขายก็อร่อย เนี่ย เมนูบ้านๆ จากนั้นเราก็ชิมดูพี่น้องบ่เสียหาย อืม แซ่บ จากนั้นเราก็จะมาหมกค่ะพี่น้อง เราก็ได้ใบตองมาแล้วเราก็ได้ใบตองมาแล้ว เราก็จะมาหมกบัดน หมกแซ่บ หมกหน่อยก็ได้เด้อพี่น้อง หมกน้อยๆก็ได้พี่น้อง ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้เนี่ย ประมาณนี้แหละพี่น้อง เราก็หมกโอ้ยหนาวดิพี่น้องเอ้ย มันหนาว เราก็หมกอย่างเงี้ยแหละพี่น้องเอ้ย คนแบบบ้านๆเนาะ เนี่ย ก็ได้ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องเราก็จะไปนึ่งนะพี่น้อง คราวนี้เราก็จะมาห่ออีกห่อหนึ่ง โอ้ย ติด ตอง เนี่ย เราก็จะมาห่ออีก ห่อให้เบิ่งอีกมาห่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ทำแบบบ้านๆเนาะนี่ล่ะห่อหน่อยๆก็ได้เด้อพี่น้องมัน บ่สะดวกสบายเฮาก็ ห่อเล็กๆเอาซำนี่ แซ่บ พี่น้องแซ่บ เนี่ยเนี่ย เราก็จะห่อประมาณนี้ ห่ออีสานแบบบ้านๆ ห่อเล็กๆก็ได้ ห่อใหญ่ ก็ได้ประมาณนี้จากนั้นเราก็จะไป นึ่งกับพี่น้อง เราก็จะเอามานึ่ง เราก็ปิดฝา ไว้ จากนั้นเราก็มาดูสุกแล้วจ้ะพี่น้องจากห่อหมกที่เรา ใช้เราก็จะ มาแกะดู ว่ามันน่ากินขนาดไหนว่ามันแซ่บบ่พี่น้องมาเบิ่ง ห่อหมก หมูสับใส่วุ้นเส้น เด่นเด่นเด่น อุ้ยน่ากินมากเลยจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งคัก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 เลยจ้ะพี่น้อง เนี่ย น่ากินมากพี่น้อง เนี่ย น่ากินวุ้นเส้น เนี่ย เราก็จะ แคะกินเบิ่งซิมเบิ่งพี่น้อง ร้อนๆ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ เนี่ย ห่อหมก ได้กินแล้วพี่น้อง พอกันคลิปต่อไปจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้าเตรียม มารับชมรับฟังจากยายทองไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปจ้า